ครับสวัสดีท่าน ขอท่านอีกตามเคยนะครับพบกับผมนายหมูกี้รีวิวนะครับวันนี้ผมมีรถกระบะแคปเข้ามาอีกหนึ่งคันนะ คันนี้บอกเลยว่า นานๆทีมีเข้ามานะนั่นก็คือเจ้า Nissan Frontier YD ปี 2005 เอ้ยปี 2006 นะหรือปี 49 นะครับเป็นปี 06 เครื่องยนต์ 2005 YD Common Rail นะใครหากระบะ Frontier รุ่นนี้ไว้ใช้งานอยู่ต้องจัดเลยนะครับนะบอกเลยว่าได้เข้ามาแล้วบอกเลยว่าคันนี้อัตราเร่งดีมากนะราคาก็บอกเลยว่าแสนต้นๆนะจะแสนเท่าไหร่รอรับชมไปท้ายคลิปได้เลยนะแต่บอกเลยว่ารถสีสันสวยงามนะ รถสีสันสวยงาม บางเดิมนะครับนะคันนี้ผมเพิ่งได้ทำการจัดการขัดสีให้ใหม่หมดทั้งคันเลยรถสภาพสวยๆนะครับนะชุดแต่งอะไรพวกนี้เต็มคาราเบลนะครับนะ YD นี่บอกเลยว่าใครหารถกระบะแคปที่อัตราเร่งดีนะในงบราคาหลักแสนเนี่ย ผมว่าคันนี้ตอบโจทย์นะเนี่ย สังเกตได้ไงครับตัว YD เขามาเร็วเนี่ยมันจะมีจมูกหรือว่าเป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนนะคือเป็น signature ของเขานะครับนะนี่ให้ดูมุมนี้กันบ้างครับนี่สวยนะครับรถทรงสวยทรงดีเลยแหละนะรถทรงเดิมเลย นะครับนะใครหา Frontier ไปใช้งานอยู่ต้องจัดเลยนะครับนะใครสายบรรทุกเขาไร่เขาสวนหรือว่า ใครวิ่งทางไกลบ่อยๆคันนี้ตอบโจทย์บอกเลยนะครับยางเป็นแม็กโตโยต้านะครับนะ ยางเนี่ยสภาพคือพอใช้งานได้นะครับ คือท่านจะให้ดีก็เปลี่ยนเอาแต่ว่าพอใช้งานได้นะพอขับได้อยู่ใกล้ๆใกล้ๆนะใครขับไกลเขาต้องเปลี่ยนนะ นี่ให้ดูคันซีครับนี่ คันซีครับสวยเดิมๆนะการันตีแล้วครับว่ารถไม่มีผุไม่พังไม่มีก่อนนะครับ นะคันซีเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวพาดูภาษีตัวรถกันบ้างภาษีตัวรถแน่ อีก2 เดือนข้างหน้าหมดครับ4 ธันวาปี6หมดนะแต่ว่าโปรโมชั่นพิเศษนะถ้าซื้อรถกับผมไปเนี่ยดูช่องผมเนี่ย เอาเลยนะครับภาษีปี67ผมต่อให้ฟรีนะ พร้อมเล่มทะเบียนครบพร้อมโอนแต่ว่าเล่มยังไม่ได้มาโชว์เพราะอะไรผมลืมนะผมพาวอะไรครับผมไม่เป็นไรผมพาวมารีวิวหลายผมเลยลืมแต่ว่ามีหน้าเล่มทุกคันนะครับอันนี้ไว้วางใจได้เลยนะสงสัยข้อมูลเพิ่มเติม add ไลน์แท็ก add ไลน์มาได้เบอร์ที่ผมทิ้งมาตรงหน้าจอได้เลยนะครับนะดูมุมนี้นี่ สวยๆเดิมๆนะครับรถสวยมีเสน่ห์คันนี้นะคือรถพร้อมใช้งานมากเลยนะ นี่ เดี๋ยวเปิดแคปนี่ ดูครับภายในโอ้โห ตัดสีเบจสวย ตัดสีเบจนี่คือสวยมากครับให้ดูโครงสร้างตัวรถครับผม นี่ครับน็อตแก้มข้างมีการขยับซุ้มซอกหลืบต่างๆยังคงเดิมนะครับนะ ให้ดูครับเม็ดอาร์ค เนี่ย เม็ดอาร์คเดิมนะจ๊ะรถไม่เคยมีการพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อเลยนะครับนะเดิมๆนะครับนี่ท่านเห็นไหมนี่ รอยสปอตเม็ดอาร์คเดิมแท้เชื่อมจากโรงงานเลยเห็นไหมครับ นี่นะครับเดิมนะครับนี่เบาะครับ เบาะสวยนะครับ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เป็นไม่ใช่กำมะหยี่เป็นเบาะผ้า แต่บอกเลยว่าเบาะฟองน้ำสภาพสวยดูดีไม่มีขาดไม่มีย่นนะครับนะให้ดูครับคอนโซลหรูหรามาเฮานะเบสตัดดำเบสตัดเทานะ โอเคนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไร นี่เห็นไหมให้ดู cab ครับ king cab ครับ cab นั่งได้นะหารถกระบะราคาหลักแสนที่ cab นั่งได้นะ cab ใหญ่ๆเนี่ยคันนี้เลยตอบโจทย์นั่งได้แน่นอนครับทางไกลก็ม่อนนะครับนะคันนี้นี่ โอเคนะครับ ลูกค้าแกซื้อไป เกือบจะถึงปีแล้วแกเลยมาขายผมเหตุผลส่วนตัวของข้าเจ้านะนี่ให้ดูครับผมนี่ โชว์กระบะด้านท้ายสวยๆนะครับผมนี่ติ๊กเกอร์เดิมจากงานมีมาให้ YDDI Turbo Intercooler นะครับผมนะ นี่ยังครบนะครับนะให้ดูมุมนี้กัน ทุกอย่างของเดิมนิสสันเลยนะครับ มุมนี้สวยๆนะครับ ตัวนี้ผมชอบมะนิสสันตัวนี้ชอบเลย ถ้ายังไม่ได้ TFR ผมเนี่ยผมเอาคันนี้แล้ว <laughs> พูดจริงเลยนะ นี่ไปไหมครับสวยๆอัตราเร่งดี Frontier น้ำอยู่ครบเดี๋ยวพาดูกระบะกันบ้างครับผมเป็นยังไงนะครับเนาะ นี่ช่วงนี้ก็มีรถเข้ามาหลายรุ่นนะครับ ช่วงนี้มี TFR เข้ามาอยู่2คันนะนั้นยังไม่รีวิว แต่ว่ารอตัวภาษีอยู่นะให้ดูครับ เนี่ยเสากระบงกระบะเดิมนะครับรถไม่เคยมีการบรรทุกหนักเลยนะครับ ผมนะ เห็นไหมครับรถไม่เคยมีการบรรทุกหนักเลยนะครับ ให้ดูแม็กเนอร์ก็ท่าสวยๆนะครับไปดูพื้นกระบะ พื้นกระบะไม่ผุไม่พังด้วยครับเด้อพ่อพี่น้องเลย ให้ดูครับ เสากระบะเดิมๆนะครับหมุดแม็กอาร์คอยู่ครบนะครับรถไม่เคยมีการพลิกคว่ำเลยรถไม่เคยมีการโดนจิ้มท้ายไม่เคยบรรทุกหนักเลยนะครับคันนี้ไม่เคยมีการเจาะข้างด้วย นะครับ ผมนะนี่ เดี๋ยวพาดู signature คันนี้กันบ้างครับ ที่คุณเห็นว่าคุณต้องตะลึง อึ้งแน่นอนแล้วนะ นี่ครับพ่อพี่น้อง คุณดูสิครับโอ้โห คันซีครับสวย เดิมๆนะครับนี่คันซีไม่มีดามตัดต่อไม่เคยมีการเสริมนงเสริมแหนบ คันซีเดิมๆนะครับโอ้โหให้ดูดิ คือสวยมากเลยคันนี้โอ้โหคันซีไม่มีผุไม่พังไม่มีก่อนนะครับการันตี 100% เลยว่ารถเดิมๆนะครับนะเดิมจริงนะครับผมอาจจะเคยมีการเก็บสีมาแล้วบ้างบางจุดนะครับนะเป็นธรรมดาของรถยนต์มือสอง นะครับผมนะให้ดูมุมนี้กัน นี่สวยๆนะติ๊กเกอร์ YD อยู่ครบให้ดูแชสซีกันบ้างครับฝั่งในเห็นไหมครับคันซีเดิมนะครับนี่ใครสายนิสสันเนี่ยห้ามพลาดเลยเนี่ย นี่เห็นไหมครับทำไมนิสสันถึงขึ้นชื่อเรื่องกระบะบรรทุกคุณรู้ไหม กระบะรุ่นอื่นเนี่ย เอาแต่บิ๊กเอ็มไปนะบิ๊กเอ็มถึง Frontier เนี่ย รุ่นอื่นกระบะรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นเนี่ย แบรนด์อื่นเขาบรรทุกได้1ตัน แต่เจ้าตัวนี้เนี่ย Frontier กับบิ๊กเอ็มนี่ บรรทุกได้1ตันครึ่งนะ 1.5 ตันในการบรรทุก เพราะฉะนั้นเนี่ย สายบรรทุกสายเถ้าแก่เนี่ยเขาชอบมากพวกนิสสันเนี่ยมันอึดทนด้วยนะมันแข็งแกร่ง แชสซี body ใหญ่กว่ารถรุ่นอื่นนะความคิดส่วนตัวผมนะที่เคยเล่าฟังที่ได้ยินมานะนี่ให้ดูครับ นี่ไฟประตูสวยๆนะครับผมนะนี่กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าตรงนี้อาจจะมีลอกรุ่นบ้างตามกาลเวลาทำนะแต่กระจกไฟฟ้า ใช้งานได้ปกตินะครับนะ เนี่ยเพียงแต่ว่ามันอยากฟืดๆหน่อยแค่นั้นเองนะครับแต่โดยรวมคือใช้งานได้นะครับผมนะ นี่เห็นไหม นี่เดี๋ยวพาดูโครงสร้างตัวรถกันนี่ รถโครงสร้างตัวถังเดิมนะครับหมุนเป็นอาร์คอยู่ครบการันตีได้เลยครับว่ารถสภาพเดิมๆนะครับไม่มีความ ตัดต่อเจียแต่งคันซีแน่นอนเดิมๆนะครับรถไม่ใกล้น้ำท่วมรถไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับผมนะ เห็นไหมครับนี่ท่านเห็นไหมนี่ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับนะรอยสปอตเชื่อมอาร์กอนเดิมแท้จากโรงงานนะครับนะ ยิงตัวยิงสปอยเลอร์ไออาร์กอนนะนี่ ติ๊กเกอร์เดิมก็อาจจะลอกรุ่นมาแล้วเดี๋ยวขอเก็บเม็ดอาร์คก่อนครับแป๊บนึงหลังจากเราเก็บเม็ดอาร์คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพาดูภายในเบาะฝั่งคนขับ ในเบาะในฝั่งคนขับสวยๆนะอาจจะมีรอยย่นตรงนี้นิดเดียวตามสภาพกาลเวลาแต่ว่า สวยงามโดยรวมนะครับเดี๋ยวพาสตาร์ทเครื่องยนต์กันบ้างครับรถเป็นยังไง เนี่ยรุ่นนี้เป็นกระจกปรับซ้ายขวาเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับนะเนี่ยปรับซ้ายขวาเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับเดี๋ยวพาสตาร์ทเครื่องยนต์กัน โอเคครับเครื่องฟรีสตาร์ทง่ายบาทเดียวครับพ่อแม่พี่น้อง คันนี้ครับ เลขไมล์ 202,000นะครับตามนี้เลยนะครับให้ดูครับเกณฑ์วัดอุณหภูมิทุกอย่างเรือนไมล์ใช้งานได้ครบนะครับไม่มีอะไรเสียพวก Frontier เนี่ยชอบเป็นทุกรุ่นเลยไอ้พวกไมล์เสียเนี่ยแต่ว่าทางผมได้ทำการเช็คให้เรียบร้อยแล้วไมล์ไม่เสียนะครับนะเห็นไหมครับรอบขึ้นนะครับนะเก็บว่าความร้อนอะไรพวกนี้ความเร็วขึ้นปกตินะครับนะ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรขึ้นนะครับนะเบรกมือนะเบรกมือใช้งานได้ปกตินะครับนะนี่ไฟเบรกก็โชว์ด้วยแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับเครื่องเสียงครับนี่เจ้าของเดิมกระติดใหม่ครับเป็นแบบบลูทูธนะครับนะรองรับบลูทูธด้วยนะโอเคเลย นี่เครื่องเสียงก็มีเสียงนะแต่ว่าอันนี้เป็นคลื่น FM มานะครับผม หลังคา พลังหลังคาดูสิครับยังสภาพสวยดูดีเลยเป็นหนังด้วยนะ เก็บงานดีด้วยนะครับผมนะนี่แอร์เย็นครับนี่การันตีเลยครับว่าแอร์เย็น เพลงเพราะนะครับนี่ พาเรื่องเครื่องหน่อย เดี๋ยวพาเปิด ภายในฝากระโปรงดูนะครับว่ารถเป็นยังไง ครับให้ดู ขนาดเครื่องยนต์นะครับนะ ขนาดเครื่องยนต์เป็นขนาดเครื่องยนต์ 2,500 ซีซี YD ครบมันเร็วนะ ผมบอกเลยนะครับว่าคันนี้เป็นแบบเทอร์โบด้วยนะ YD แบบเทอร์โบเครื่องเร่งอัตราเร่งเหยียบติดเท้ามากเลยคันนี้บอกเลยนะครับให้ดูครับหม้อน้ำ ก็ยังนิ่งๆครับไปดูครับเครื่องยนต์ ครับเครื่องยนต์ในสภาพนิ่งๆเลยนะครับนะขับเบาได้โซ่นะครับเนี่ยโอ้โหคือสภาพเดิมมากนะครับฟิตมากครับ มาดูเก็บวัดตรงนี้ครับตรงนี้มันเร่งไม่ได้นะครับเป็นปั๊มความเร็ว เห็นไหมครับ ควันไม่ไอไม่ไหลนะครับเด้อเครื่องฟิตเครื่องดีครับนะเครื่องควันไม่ไอไม่ไหลนะครับนะเครื่องยังฟิตยังดีให้ดูครับ สภาพข้างในโดยรวมเป็นยังดีอยู่เลยนะครับผมนะ นี่ มาดูตรงนี้กันบ้างครับผมขอปิดฝาหม้อน้ำก่อนแป๊บนึง โอเคครับให้ดูฝั่งนี้กันบ้างครับ นี่โอเคนะครับนะอันนี้คือคนสงสัยแผงอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนนะนี่ แผงอินเตอร์ระบายความร้อน ช่วยให้ระบายห้องเผาไหม้ดีขึ้นนะนี่ อินเตอร์ระเบิดระบายความร้อน นี่ดูครับเสียงเครื่อง เสียงเครื่องยังปังอยู่เลยนะครับพวงมาลัย power นะครับนะเบรกกันเบรกไปธรรมดานะครับนะจะพาดูโครงสร้างตัวรถกันนะครับ แผ่นเพจอยู่ครบนะครับ คานตรงนี้เดิมๆนะอาจจะเคยมีการขยับไปเก็บสีบ้างตามกาลเวลาแต่ว่าคานตรงนี้ยังคงเดิม นะครับนะคานตรงนี้ยังคงเดิมคานหน้ารับประกันได้เลยนะครับว่ารถไม่เคยมีการโดนจิ้มหน้ามาครับนี่ครับ เห็นไหมครับเม็ดอาร์คน้อยๆตรงนี้นี่เม็ดอาร์คเดิมนะครับผมนะรับประกันได้เลยครับว่ารถสภาพเดิมๆนะครับ ดูครับคานหน้าเขียนเม็ดอาร์คเดิมแท้จากโรงงานนะครับการันตีได้ 100% แล้วว่ารถไม่เคยมีการชนหนัก ไม่เคยมีการโดนชนเลยนะครับนะเดิมๆ อันนี้รับประกันได้ครับนี่ อันนี้นะหมายเลข สติ๊กเกอร์ต่างเดิมอยู่ครบนะ ดูสิครับหัวน็อตแต้มสียังอยู่เลยอ่ะ ไปดูครับหมุดเม็ดอาร์คอยู่ครบนะรถไม่เคยมีการโดนจิ้มหน้ามาถ้าจิ้มหน้ามาพวกนี้จะหายแล้วก็สีมันจะเงาปกติตรงคานหน้าแต่อันนี้รับประกันได้เลยครับว่าสีเรียบสนิทจากโรงงานเลยนะเนี่ยให้ดูครับหมายเลขตอกหน้าเครื่องชัดเจนนะครับนะไม่บิดไม่เบี้ยวนะเนี่ย ให้ดูครับนี่คานเดิมนะครับ ไอ้ตรงนี้ครับเดิมๆรถไม่เคยมีการโดนจิ้มหน้าชนหน้ามาเลยครับเดิมสังเกตตรงคานในด้วยครับ ให้ดูครับตรงคานในก็เดิมนะผมนะเนี่ย นี่ให้ดูคันซีก็ยังสภาพสวยๆแจ่มๆแต่ข้างนี้ไม่เคยมีการขยับเก็บสีเลยยังสภาพเดิมๆนะครับนะ เห็นไหมครับก็ในสภาพสวยๆเดิมๆนี่ นี่นะครับ สติ๊กเกอร์เนี่ย ฝากระโปรงไหมฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานอาจจะเคยมีการเก็บสีบ้างนะแผ่นกาวความร้อนจะเป็นแผ่นกาวความร้อนเดิมนะไอ้พวกนี้นี่สติ๊กเกอร์ต่างๆของโรงงานจะมีมาให้แอร์คอมเพรสเซอร์คอมพิวเตอร์ต่างๆมีมาให้นะครับนะ อันนี้บอกเลยว่าสภาพโดยรวมคือยังโอเคนะให้ดูฟังเสียงข้างนอกครับ ฟังเสียงข้างนอกดูครับ โอเคครับนะ เรามาขอเปิดราคากันเลยดีกว่านะ139,000 บาทนะย้ำราคาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ 139,000 บาทนะครับ คันนี้ซื้อสดจัดไฟแนนซ์ได้ทั้งสองอย่างนะ จัดไฟแนนซ์กับธนาคารกรุงศรีได้เพราะว่ามันเป็นปี 49 แล้วนะตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้กับธนาคารกรุงศรีนะครับจัดไฟแนนซ์ก็ได้ซื้อสดก็ได้ซื้อสดก็ดีนะครับนะซื้อสดลดได้นะราคาคุยได้พร้อมเล่มทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีตอนปี 67 พร้อมเลยแล้วก็เป็นบริการไปหาน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับผมนะบอกว่ารถพร้อมใช้งานแบบนี้หายากสภาพสวยๆแบบนี้รถพร้อมใช้งานคันสีสวยนะครับ เดี๋ยวพาเอชั่นไปทดสอบการขี่กันนะครับว่ารถจะเป็นยังไงครับไปดูกันเลยครับผมเดี๋ยวพาไปทดสอบการขี่กันนะครับว่ารถเป็นยังไงนะครับนี่ต้องบอกครับว่าคันนี้แอร์เย็นมากนะครับนะแอร์เย็นๆครับพ่อแม่พี่น้องเลยนะครับผมนะนี่เบรกมือใช้งานได้ปกติโอเคครับเดี๋ยวพาเข้าเกียร์คลัตช์ก็ถือว่าเหยียบดีนะ อาจจะฝืดๆหน่อยแต่ว่าเหยียบโอเคหน่อยเหยียบแบบโอเคแล้วนะครับนะเดี๋ยวพาเข้าเกียร์ครับผมนะ โอเคครับฐานเกียร์ดีนะครับเข้าเกียร์หนึ่งได้ปกตินะครับ เกียร์เข้าได้ปกติโอเค หมายรถปีใหม่ด้วยปี49เนี่ย อันนี้นะรถก็คือแบบยังปีใหม่ๆอยู่เลยยังอายุหลัก10ปีอยู่เลย โอ้โห อัตราเร่งดีมากครับ Frontier เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเกียร์2ครับ เกียร์3เรื่องช่วงล่างเนี่ยอาจจะด้วยยางมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันก็เลยอยากจืดหน่อยเอานะแต่ว่าถ้าทำเปลี่ยนยางใหม่ผมคิดว่าช่วงล่างมันน่าจะดีกว่านี้ นะครับนะ อัตราเร่งดีมาก เกียร์4ครับ เกียร์4 80แล้วอ่ะ คือแรงมากเลยนะ Frontier ตัว YD เนี่ย เกียร์4 80แล้วนะครับ อ้าว เกียร์5นะครับผม โอเค เกียร์500แล้วนะครับบอกกันนะครับว่าช่วงล่างเนี่ยก็ถือว่าขับได้นะเนี่ยพอเปลี่ยนยางใหม่ก็โอเคแล้วนะครับนะโดยรวมคือช่วงล่างคือโอเคอยู่นะครับผมนะ เดี๋ยวจะพากลับรถดูนะครับผม นี่โอเค คืออัตราเร่งมันดีมากนะพวก Frontier YD เนี่ย คือบางคนนะใครเป็นแบบเดินทางไกลแบบขับรถล่องอะไรพวกนี้เนี่ยค้าขายทำธุรกิจเนี่ยเพราะว่า YD ตัวเนี้ยตอบโจทย์ดีนะครับอัตราเร่งก็ดีด้วยนะคันเร่งเหยียบมาคือรอบมาเลยรอบมาเร็วมากแล้วนะ นี่ อัตราเร่งมันดีอ่ะดีกว่าตัวคอมมาเร็วอีซูเลยนะส่วนตัวผมนะ นี่เดี๋ยวพาเลี้ยวครับ โอเค3นี่โอเคครับเกียร์เข้าดีนะแต่ว่าเกียร์2มันจะเข้ายื่นๆหน่อยนะครับผมนะผมไม่รู้ภาษาไทยเขาพูดว่ายังไงนะ แต่ว่าเกียร์2มันจะเข้ายื่นๆหน่อยแต่ว่าคือเข้าได้ปกตินะครับเกียร์ไม่มีปัญหา นะครับนะ ฝากร้านไว้หนึ่งครับนะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากร้านไว้หนึ่งครับสนใจมาดูรถได้ที่ร้านเก่งรถบ้านนะครับนะร้านเก่งรถบ้านตั้งอยู่ที่ตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับนะชื่อร้านว่าเก่งรถบ้านนะครับนะท่านสามารถชื่อร้านเก่งรถบ้านเนี่ยไป search ค้นหาใน Google Map เลยนะครับพิมพ์ไปเลยนะครับว่าร้านเก่งรถบ้านร้านเก่งรถบ้านตั้งที่ตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับนะร้านถนนเส้นนี้แหละครับ ร้านเนี่ยลงไปประมาณสัก1 โลนี่ก็ถึงร้านผมแล้ว นะครับนะร้านเก่งรถบ้านนะครับร้านตั้งอยู่ที่ตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมร้านติดกับถนนนครพนมท่าพนมนะครับนะใครอยู่บริเวณแถวจังหวัดใกล้เคียงบริเวณ อำเภอใกล้เคียงตำบลใกล้เคียงแวะมาดูกันได้ครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันครับยินดีให้บริการนะครับนะครับสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเราช่องยูทูบนายหมูกี้รีวิวนะครับนะเพื่อจะพลาดคลิปใหม่ของนายหมูกี้รีวิวด้วยนะครับนะสำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอตัวมือเฮือนไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนนะครับเด้อพ่อพี่น้องเลย ไปครับ โอเคหนึ่งครับ โอ้โหรอบแรงมากครับพี่น้อง ครับขอบคุณครับผม